DJI Pocket 2 กล้องพร้อม gimbal ขนาดเล็กที่จะยกระดับโซเชียลมีเดียของคุณครับ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้นะครับก็มี product ออกใหม่มาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องเอ่ยไฟเอ่ยอุปกรณ์เสริมต่างๆเกี่ยวกับการถ่ายทำวิดีโอนะฮะยิ่งโดยเฉพาะทางแบรนด์ DJI เองเนี่ยก็ออก product ใหม่ออกมารัวๆเลยฮะเล่นซะผมเนี่ยรีวิวไม่ทันแล้วนะครับเนี่ยซึ่งหนึ่งในนั้นที่ออกมาเลยนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับ DJI Pocket 2 ตัวนี้นี่แหละครับ DJI Pocket 2 นะครับก็จะมีออกมาทั้งหมดด้วยกัน 2 ชุดนะครับเช่นเดียวกันกับอุปกรณ์อื่นๆของทาง DJI นะครับก็จะมีชุด Standard นะฮะแล้วก็จะมีชุด Creator Combo นั่นเองครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับในส่วนที่เพิ่มเติมของชุด Creator Combo เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับซึ่งของผมนั้นเป็นชุด Standard ครับ เศร้าครับ อยากได้ชุด Combo โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าภายในกล่องนี้นั้นนะครับเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างครับ ซึ่งภายในกล่องนี้นะครับก็จะมีเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้นะครับและก็มีพอร์ตนะฮะที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ต Lightning หรือ USB Type C นะฮะและสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาต่างจากรุ่นแรกก็คือมีเจ้า Mini Controller ตรงนี้นะครับผมซึ่งจะช่วยในการควบคุมการทำงานของ Pocket 2 ได้ดีขึ้นเวลาที่เราไม่ได้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนั่นเองครับซึ่งปุ่มตรงนี้นะฮะก็จะใช้ในการควบคุม Tilt Pan นะครับหรือว่าจะเป็นซูมก็ได้ซึ่งวิธีในการเปลี่ยนโหมดก็คือกดปุ่มข้างๆนั้น2ทีครับปึ๊กปึ๊กแบบนี้นะฮะเขาก็จะเปลี่ยนโหมดว่าจะเป็น Tilt Pan หรือว่าจะเป็นซูมครับซึ่งถ้าปุ่มข้างๆนี้เรากด1ครั้ง1ครั้ง1ครั้งแบบนี้ไปเรื่อยนะฮะก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดการทำงานของ Gimbal ครับไม่ว่าจะเป็น Follow Tilt Lock แล้วก็ FPV นั่นเองครับแล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับที่เป็น USB Type C นะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับผมเป็นตัว เปลี่ยนนะฮะเป็นอะแดปเตอร์เปลี่ยนตรงฐานของ Pocket 2 ตรงนี้นะครับให้สามารถที่จะติดตั้งขาตั้งกล้องเข้าไปได้ด้วยฮะก็ถอดเปลี่ยนได้เลยครับแล้วก็มีเคสนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์มาดีมากๆเลยครับอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมต่างๆของเจ้า Pocket 2 ของเรานะฮะก็จะไม่สูญหายอีกต่อไปครับนี่เลยฮะลองดูนะฮะ อึ๊บนี่ เราสามารถที่จะเก็บพอร์ตนะฮะไม่ว่าจะเป็น Lightning USB Type C นะฮะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ และสำหรับใครที่สั่งเป็นชุด Creator Combo นะครับที่อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็สามารถเก็บทั้งหมดอยู่ได้ภายในเคสอันนี้อันเดียวเลยนั่นเอง ดีไซน์มาเฉียบสุดๆเลยฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงความแตกต่างสิ่งที่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ key feature ของเจ้า Pocket 2 ตัวนี้กันดีกว่านะครับแน่นอนว่าอันดับแรกนะฮะเล็กเบาพกพาง่ายขนาดเท่าเดิมเป๊ะเลยนั่นเองนะครับแต่ข้อสังเกตแรกที่แตกต่างเลยนั่นก็คือที่ตัวเลนส์ตรงนี้ฮะจะมีกรอบสีแดงๆอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะต่างจากรุ่นแรกออกไปนะครับเป็น gimbal กันสั่น 3 แกนนะครับนี่โห ค่อนข้างจะ smooth เลยทีเดียวนะฮะเซ็นเซอร์ขนาด 1/1.7 นิ้วนะครับผมทำให้ Dynamic Range ดีขึ้นนะฮะคุณภาพภาพนั้นดีขึ้น ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นกว่าตัวเก่านั่นเองครับตัวของมุมมองภาพนะครับผมที่กว้างขึ้นครับจากเดิมประมาณ 26 มิลเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรแล้วนะครับทำให้เวลาที่เรา vlog นะฮะก็ไม่จำเป็นที่ต้องยื่นมือสุดแขนอีกต่อไปครับประมาณแค่นี้เนี่ยก็ได้เราประมาณครึ่งตัวนะฮะแล้วก็ได้ subject ทางด้านหลังอีกด้วยนะฮะ เหมาะกับการ vlog เลยทีเดียวฮะเห็นว่าเขาตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะอย่าประมาทคุณภาพเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ในส่วนของการถ่ายภาพนิ่งนะฮะความละเอียดของเขาเนี่ยมากถึง 64 เมกะพิกเซลนั่นก็คือ 64 ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะและสำหรับการถ่ายทำวิดีโอครับผมรองรับสูงสุดที่ 4K 60 เฟรมนั่นเองครับโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะใช้ภาพนิ่งหรือว่าจะเป็นวิดีโอนะฮะตอบโจทย์มากๆครับสำหรับตัวนี้ฮะระบบโฟกัส Hybrid Auto Focus 2.0 นะครับผมก็ทำให้การโฟกัสของ Pocket 2 ตัวนี้ดีขึ้นนะครับผมโฟกัสได้แม่นยำมากขึ้นนะฮะและก็ยังมีระบบ Active Track 3.0 ครับที่มีอยู่ในโดรนรุ่นใหม่ๆของทาง DJI เนี่ยฮะเข้ามาอยู่ในเจ้า Pocket 2 ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะทั้งโฟกัสติดตามได้ดีขึ้นแล้วก็โฟกัสได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซูมภาพนิ่งได้ที่ 8 เท่านะครับผมด้วยความละเอียดที่เยอะมากๆนะฮะ 64 เมกะพิกเซลเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอนั้นสามารถซูมเข้าไปได้ 4 เท่าด้วยกันครับ เป็นการซูมแบบดิจิตอลนะฮะ และก็ยังสามารถถ่าย slow motion ได้ที่ 8 เท่าในระบบ Full HD ครับ DJI Matrix Stereo นะครับผมก็คือการเพิ่มจำนวนไมค์เข้ามานั่นเองนะฮะ รวมแล้วมีดูด้วยกัน 4 จุดครับผมข้างหน้า1นะฮะด้านข้างทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะในเรื่องของคุณภาพเสียงนั้นก็คงจะดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบในการตัดเสียงลมครับเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นด้วยครับมีฟังก์ชันอย่าง Motion Lab นะครับอันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผมและก็ที่เจ๋งสุดๆเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยนะฮะก็คือมันสามารถที่จะทำ live stream ได้ด้วยตัวของมันเองครับเรียกได้ว่าประหยัดค่าอุปกรณ์ในการทำ live stream ไปเยอะมากนะฮะตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่นะครับเราอาจจะไม่เห็นชุดไลฟ์ชุดใหญ่ๆในการไลฟ์นอกสถานที่แล้ว มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถไลฟ์ได้แล้วเช่นกันครับ พูดถึงสเปคกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพจริงเสียงจริงของเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้กันดีกว่าครับ
โอเคครับวันนี้นะฮะก็มาทำงานแถว ศาลาแดงซอย1นะฮะตรงข้ามกับสวนลุมนะครับผมเป็นงานเปิด Flagship Store ของทางโอมไทยแลนด์นะครับผมวันนี้แดดดีฮะโชคดีมาก นี่นะครับผมทีมงานกำลังจัดงานกันอยู่เลย เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ถ่ายรีวิวเจ้า Pocket 2 ไปด้วยนะฮะ นี่นะครับผม ด้านหลัง โอเคในระหว่างนี้เราเข้าไปดู ร้านกาแฟกันก่อนดีกว่า โอเคครับผมเนี่ยยัง detect ทันพอใช้ได้นะฮะได้กาแฟมาแล้วเรียบร้อย อร่อยครับผม Let us fix your day นะฮะ ของ Fix นั่นเองนะฮะลองดูซิว่าถ้าเอาแก้วบังมันจะได้ไหมเฮ้ยได้อยู่โอเค ฉลาดใช้ได้นะฮะ ครับตอนนี้ งานใกล้จะเริ่มแล้วครับ คนเต็มเลยไปดู ตอนนี้ก็อยู่ภายใน โอม Flagship Store แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะเริ่มงานแล้วอีกสักพักหนึ่งขอ หยุดการรีวิวตอนนี้ก่อนขอทำงานก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ
โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าเจ้า Pocket 2 เนี่ยจะช่วยให้โซเชียลมีเดียของเรานั้นสนุกมากขึ้นมากๆครับทั้งในเรื่องของคุณภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพระบบโฟกัสการกันสั่นนะฮะและยังมีฟังก์ชัน AI Editor นะครับที่จะประมวลผล footage ของเราแล้วมาตัดต่อให้เรียกว่าพร้อมอัพลงโซเชียลของเราได้ทันทีครับ DJI Pocket 2 ตัวนี้นะครับผมก็คงจะเหมาะกับใครหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะคนที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์นะครับผมมีเพจมี IG ของตัวเองนะฮะหรือว่าจะเป็นเอาไปถ่าย Vlog นะฮะด้วยรูปลักษณ์ที่ดูเล็กๆน่ารักดูไม่เป็นพิษเป็นภัยนะฮะก็ทำให้คนรอบข้างนั้นไม่รู้สึกอึดอัดเวลาที่เราถ่ายทำอยู่นะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะฮะอยากจะบันทึกความทรงจำของลูกๆเอาไว้เนี่ยตัวเนี้ยก็ใช้ง่ายใช้ได้สบายมากๆเลยล่ะครับหรือคนที่อยากจะทำการไลฟ์นอกสถานที่ด้วยอุปกรณ์น้อยชิ้นนะฮะเจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันครับ ยังไงนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง DJI 13 Store ด้วยนะฮะที่ส่งเจ้าจิ๋ว DJI Pocket 2 ตัวนี้มาให้รีวิวกันนะครับเดี๋ยวอาจจะขออัปเกรดเป็นชุด Creator Combo นะครับยังไงฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากฮะ <laughs> บอกเลยนะครับว่าถ้าจะซื้อชุด Combo คุ้มกว่ากันเยอะเลยนะฮะเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เท่านี้แล้วกันครับฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันครับสวัสดีครับ